สวัสดีค่ะ Topsib เบียน บนโลกใบนี้มีสารพัดสิ่งรอให้เราได้ค้นพบมากมาย แล้ววันนี้เราจะพาคุณไปเยือนเม็กซิโก ที่เต็มไปด้วยมนต์ขลังแห่งอารยธรรมมายาและแอซเท็ก แต่ขอเตือนไว้ก่อนว่า แต่ละสิ่งที่จะเจอนั้นใครเห็นเป็นต้องตะลึง ตั้งแต่แสงประหลาดบนสิ่งก่อสร้าง การขุดค้นทางโบราณคดีที่หวาดผวา หรือแม้กระทั่งวัฒนธรรมแปลกๆที่ชาวโลกต้องตะลึง เอาแบบนี้อย่ารอช้าไปดูพร้อมกันเลย จารึกเอเลี่ยน ประเดิมกันด้วยการค้นพบที่ทำเอาคนทั้งโลกตะลึง เมื่อในปี สองพันสิบเจ็ด มีข่าวว่านักสำรวจค้นพบวัตถุชิ้นหนึ่ง ในถ้ำที่อยู่ระหว่างเมือง เวราครูซและปวยบา ลักษณะเหมือนแผ่นหินทั่วไป แต่พอสังเกตลวดลายดีๆ เอาเฮ้ย ตัวประหลาด หัวและตาโต ตัวผอม เอ๊ะ นั่นมันลักษณะของเอเลี่ยนชัดๆเลยนี่นะ ภายหลังจากการตรวจสอบด้วยวิธีการและข้อมูลต่างๆที่มี กลับพบว่าเจ้าสิ่งนี้ดูเหมือนจะไม่ใช่ของจริงซะงั้น แต่อย่างไรก็ดี ความเชื่อเรื่องมนุษย์ต่างดาวของผู้คนก็ใช่ว่าจะหายไปง่ายๆ ก็แง่ล่ะ ขุดแล้วเจอสิ่งของที่มีหน้าตาเข้าข่าย ก็ต้องคิดว่าน่าจะใช่หรือคล้ายกันไว้ก่อนนั่นแหละ จริงไหม ฝ่ามือเด็กน้อยปริศนา พ่อแม่เดี๋ยวนี้พอมีลูกก็ต้องรีบเก็บภาพหนูน้อยไว้อวดเพื่อนๆ และไม่น่าเชื่อว่าแม้กระทั่งชาวมายาก็มีเทรนนี้กับเขาด้วย เมื่อนักโบราณคดีเซคิโอ โกซาชอง บังเอิญไปพบถ้ำที่ยูกาตัน ประเทศเม็กซิโก เมื่อสำรวจถึงได้เห็นว่าด้านในมีภาพฝ่ามือเด็กกว่า หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด รอย อายุกว่า หนึ่งพันสองร้อย ปี แปะอยู่ทั่วผนัง ทั้งน่าทึ่งและหลอนไปในเวลาเดียวกัน และเมื่อนับนิ้วดูดีๆ ถึงได้รู้ว่ารอยฝ่ามือเหล่านี้น่าจะเกิดขึ้นในช่วงปลายของอารยธรรมมายา ที่มาของร่องรอยสุดสยองเหล่านี้ ผู้เชี่ยวชาญเชื่อว่านี่อาจจะเป็นการบันทึกตัวตน พิธีกรรมเกี่ยวกับการประกาศว่าตนเป็นผู้ใหญ่ตามความเชื่อ หรืออาจจะเป็นการแสดงอัตลักษณ์บุคคลก็เป็นได้ แต่ที่น่าประหลาดใจคือ ร่องรอยฝ่ามือเด็กไม่ได้มีแค่ที่นี่ที่เดียว ที่เก่าแก่ที่สุดนั้นอยู่ที่ทิเบต มีอายุมากถึง สองแสน ปีว่าแต่ไม่รู้จะอึ้งกับไอเดียของคนยุคนั้นก่อน หรือว่าจะหลอนกับรอยฝ่ามือที่มันหยุบหยับขนาดนี้ดีละเนี่ย หรือ แสงประหลาดแห่งชิเชนอิซา หนึ่งในสิ่งก่อสร้างมหัศจรรย์ที่ใครๆนึกถึงเวลาไปเยือนเม็กซิโก ก็เห็นจะเป็นชิเชนอิซาที่ถูกสร้างขึ้นเป็นอนุสรณ์ของเทพเจ้าผู้กระหายโลหิต แต่พอได้เห็นภาพสิ่งนี้มีแสงสีชมพูประหลาดพุ่งขึ้นฟ้า เท่านั้นแหละเป็นเรื่องต้องสืบหาที่มาที่ไปเลยว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ แต่ไม่ต้องตกใจไปจ้าทุกคน แสงประหลาดที่เห็นมันคือแสงสีจากการแสดงยามค่ำคืน ที่เขาเรียกกันว่า Noche de Kukulkan ที่จะพาคุณเดินทางย้อนเวลาไปยังยุครุ่งเรืองของชิเชนอิซาจนถึงจุดจบของมัน ผ่านการฉายวิดีโอต่างๆ ลงบนพีระมิดแอลกัสติโย มรดกจากชาวมายาที่กลายเป็นหนึ่งในเจ็ดสิ่งมหัศจรรย์ของโลกยุคใหม่ ด้วยเทคโนโลยีแสงสีต่างๆ ที่ทำให้มันดูงดงามเกินเหตุ ก็อาจจะทำให้ใครเข้าใจผิด คิดว่านี่เป็นสัญญาณลึกลับที่ชาวโลกกับต่างดาวกำลังสื่อสารได้เหมือนกัน พีระมิดแห่งกัวดาลาฮารา ถึงหน้าตาจะไม่เหมือนพีระมิดที่อียิปต์แต่เชื่อเถอะว่าใช่ และนี่คือพีระมิดกัวชิมอนโตเนส อยู่ทางตะวันตกของเมืองกัวดาลาฮารา ประเทศเม็กซิโก สภาพนี้ดูเหมือนเพิ่งสร้างเสร็จไม่นาน แต่นักประวัติศาสตร์เขาบอกว่าน่าจะถูกสร้างราวๆ สามร้อย ปีก่อนคริสตกาลหรืออายุมากกว่าพีระมิดมายา หรือแอซเท็กซะอีก ส่วนจุดประสงค์การสร้างก็ไม่ได้มีไว้เป็นสุสานแต่อย่างใด จะทำหน้าที่เป็นแท่นบูชาเทพเจ้าแห่งลม เอเฮคาเทินของชาวเตชิตลัน โดยการปักเสาลงไปตรงจุดศูนย์กลาง ผู้ทำพิธีจะปีนขึ้นไปยังยอดเสา ผูกตัวไว้ด้วยเชือก แล้วโรยตัวห้อยหัวลงมา หมุนไปรอบเสา ราวกับลอยอยู่ในสายลม แต่หลังจากปีคศสี่ร้อยห้าสิบ ชาวเตชิตลันกลับหายสาบสูญไป อีกทั้งสิ่งก่อสร้างส่วนใหญ่ก็ดูเหมือนถูกเผาจนราบเป็นหน้ากองอีกด้วย ว่าแต่พวกเขาหายไปไหนกันล่ะ ใครรู้อย่าลืมมาคอมเมนต์กันด้วยนะ กองลูกแก้วปริศนาแห่งวิหารเทพ แม้จะเคยขุดพบทางโบราณคดีมามากมาย แต่เจ้าวัตถุประหลาดชิ้นนี้กลับทำให้นักโบราณคดีถึงกับงงเป็นไก่ตาแตก เมื่อหุ่นยนต์ถ่ายภาพค้นพบวัตถุทรงกลมปริศนาสีเหลืองนับร้อยลูก ภายใต้ซากวิหารเทพ เกซันโกอาร์ต ณ เมืองโบราณ เตโอตีวากัน ประเทศเม็กซิโก โดยแต่ละลูกมีเส้นรอบวงราวๆ สองจุดห้า ถึง สิบสองจุดเจ็ด เซนติเมตร แกนกลางเป็นดินเหนียว และหุ้มด้วยแร่จาโรไซต์เลยทำให้มีสีเหลืองแวววับ ส่วนมันถูกสร้างมาเพื่ออะไรกันแน่นั้น ยังไม่มีหลักฐานแน่ชัด เพียงแต่สันนิษฐานว่าอาจเป็นสิ่งของสำหรับประกอบพิธีกรรมการฝังศพของบุคคลในราชวงศ์ก็เป็นได้ ว่าแต่ทำไมถึงใช้ดินเหนียวเคลือบแร่แทนที่จะใช้ทองคำกันล่ะ ประเด็นนี้ก็น่าสงสัยอยู่นะทุกคน กองกะโหลกมนุษย์ ถึงกับเป็นเรื่องใหญ่เมื่อตำรวจเม็กซิโกไปพบกองกะโหลกมนุษย์ราว หนึ่งร้อยห้าสิบ กะโหลกที่ถ้ำแห่งหนึ่งแถบชายแดนติดกับกัวเตมาลา สิ่งนี้ทำเอาพวกเขาผงะพอนึกว่าเจอคดีใหญ่เข้าซะแล้ว หลังจากตั้งสติเก็บตัวอย่างไปศึกษากลับพบว่าอยู่มาตั้งแต่คศเก้าร้อยถึง หนึ่งพันสองร้อย โน่นเลย นักโบราณคดีที่รับช่วงต่อพบว่าถ้ำชวนขนหัวลุกนี้ อดีตมันเคยเป็นสถานที่สำหรับบูชายัญมนุษย์ และนำไปวางโชว์บนชั้น คล้ายกับการโชว์ด้วยถ้วยรางวัล ที่ชวนอึ้งไปกว่าก็คือ เหยื่อส่วนใหญ่เป็นผู้หญิงมากกว่าผู้ชาย และเป็นชนชั้นล่าง เนื่องจากสมัยนั้นชนชั้นสูงต้องการรักษาอำนาจ และควบคุมให้อยู่หมัดนั่นเอง อือหือ โหด โฉดสุดๆ อย่าว่าแต่ตำรวจเลย เป็นพวกเราเจอแบบนี้ก็ขวัญผวาเหมือนกันแหละ วิวาหวานกับเจ้าสาวอัลลิเกเตอร์ งานแต่งงานมักจะเต็มไปด้วยบรรยากาศหวานชื่น แต่ในซานเปโดร ฮัวเมลูลาก็มีงานแต่งที่ใครเห็นเป็นต้องอึ้ง เมื่อวิกเตอร์ฮูโกโซซา นายกเทศมนตรีคนใหม่ของเมือง ตัดสินใจวิวาห์กับเจ้าสาวซึ่งเป็นอัลลิเกเตอร์ตัวเมียจ้า แน่ล่ะ เขาไม่ได้ตกหลุมรักเจ้าสาวสัตว์เลื้อยคลานหรอก แต่นี่คือพิธีกรรมพื้นบ้าน ที่เชื่อว่าจะนำมาซึ่งความรุ่งเรืองและอุดมสมบูรณ์ งานนี้เขายังต้องเต้นรำกับเจ้าสาว และจบด้วยการจูจุ๊บกับอีกฝ่ายที่ถูกมัดปากไว้ เพื่อไม่แว้งกัดเจ้าบ่าวอีกด้วย ก็ไม่รู้ว่าจบงานนี้เมืองนี้จะอุดมสมบูรณ์และรุ่งเรืองขนาดไหน แต่ที่แน่ๆคือด้วยคลิปชวนช็อกโลก จะทำให้เมืองนี้เป็นที่รู้จักแน่นอน ถ้าใครอยากมีงานแต่งที่แปลกแหวกแนวที่สุดในโลก ก็ลองมาสมัครเป็นนายกเทศมนตรีของที่นี่ดูได้ แต่ไม่การันตีความปลอดภัยของชีวิตหลังจากนี้นะจ๊ะ รูปสลักมนุษย์ไร้หัว ยิ่งขุดยิ่งเจอแต่คำถามกับเมืองโบราณอย่างออกกินทอกในยูกาตัน ประเทศเม็กซิโก เมื่อนักโบราณคดีขุดพบรูปสลักขนาดเท่าคนจริง สูงราว หนึ่งร้อยหกสิบแปด เซนติเมตร ในสภาพไร้ส่วนหัว ฝังอยู่ใกล้กับบันไดอักษรภาพ พวกเขายังบอกไม่ได้ว่ามันคืออะไร มาอยู่ตรงนี้ได้ยังไง หนึ่งในนักโบราณคดีจากโครงการเส้นทางสู่มายา สันนิษฐานว่ามันน่าจะเป็นรูปสลักที่แทนภาพของมนุษย์ ซึ่งถูกใช้เป็นเครื่องบูชายัญ หรือไม่ก็อาจเป็นตัวแทนเทพเจ้าแห่งความอุดมสมบูรณ์ และเพศชาย ระหว่างที่ยังงงๆกันอยู่ มันจึงได้ชื่อเล่นว่ายำคีบชั่วคราว หากนี่เป็นภาพแทนของมนุษย์ที่ถูกบูชายัญ ก็คงไม่น่าผวาเท่าไร เมื่อเทียบกับว่าหากเจ้ารูปปั้นนี้คือเทพเจ้ายำคีบจริง แล้วเครื่องบูชายัญล่ะ จะเป็นใคร และต้องอยู่ในสภาพไร้หัวแบบนี้ด้วยไหม หรือยิ่งคิดก็ยิ่งขนลุก ลำแสงประหลาดเหนือน่านฟ้าเม็กซิโก หากคุณกำลังสนุกกับปาร์ตี้ริมหาด แล้วจู่ๆก็มีแสงประหลาดพาดผ่านท้องฟ้าเหนือหัวคุณไป คุณจะอยู่ถ่ายคลิปหรือวิ่งหนีเอาตัวรอดกันคะ แต่สาวเจ้าของ ติ๊กต็อก ชื่อว่านิกกี้บรีเซอร์กับรอถ่ายคลิปจ้า โดยขณะที่เธอกำลังปาร์ตี้อยู่ริมชายหาดในคาโบซานลูคัส ลำแสงปริศนาก็ปรากฏเหนือหัวเธอ ราวกับในหนังเอเลี่ยน ในคลิปเราได้ยินเสียงชายคนหนึ่งที่อุทานร้องด้วยความตื่นตาตื่นใจ แต่แน่แหละว่าไม่ต้องรีบหนี นี่เป็นเพียงดาวเทียม Starlink ที่อยู่ในโครงการ space X เท่านั้น เจ้าดาวเทียมโชคร้าย ล้มเหลวตอนเข้าสู่วงโคจร ก็เลยตกลงมาแบบในคลิป แต่ก็น่าคิดเหมือนกันว่า หากมีสิ่งอื่นจากต่างดาวมาเยือนโลก มันจะมาอย่างเอิกกระเริกแบบนี้ไหมนะ หมีร่วมงานแต่ง ไม่บ่อยนักที่จะพบสัตว์ป่าเข้าหามนุษย์ แต่เจ้าหมีตัวนี้ดันบุกมาถึงงานแต่งเลยค่ะทุกคน เรื่องนี้เป็นเหตุการณ์จริงที่ผู้ใช้ ติ๊กต็อก แองจี้ดิซ่า ได้ถ่ายคลิปเอาไว้ เป็นเจ้าหมีที่ประทับรอยเท้าเข้าร่วมกับแขกผู้มีเกียรติในงานแต่งของญาติเธอ ที่เม็กซิโกอย่างใกล้ชิด เหมือนถูกเชิญมา งานนี้เราได้ยินเสียงค้อนนั่นนี่ ดังลั่นเพื่อไล่เจ้าหมีกลับไป สวนทางกับแขกบางคนที่ยังกินดื่มกันเป็นปกติ เหมือนเคยเจอสิ่งนี้มาหลายครั้ง โชคดีที่งานนี้ไม่มีใครเป็นอะไร แต่งานหน้าหากใครจะแต่งงาน ก็อย่าลืมเชิญเจ้านี่มาร่วมปาร์ตี้ด้วยล่ะ เพราะดูเหมือนว่ามันพร้อมจะเข้าร่วมงานแบบสุดๆไปเลยนะสิ วิญญาณหญิงสาวร่ำไห้ โบราณว่าไว้ตกดึกอย่าเผลอทักเสียงแปลกๆแต่ไม่อย่างนั้นอาจจะเจอดีได้เหมือนกับชาวเน็ตคนหนึ่งได้ยินเสียงแปลกๆดังออกมาจากข้างนอกบ้านจึงออกไปดูเท่านั้นแหละแทบกรี๊ดเพราะสิ่งที่เห็นเป็นเงาประหลาดคล้ายหญิงสาวอยู่บนยอดไม้อีกทั้งยังมีเสียงโหยหวนดังขึ้นมาอีกคลิปนี้เป็นประเด็นในโลกออนไลน์ทันทีซึ่งส่วนใหญ่มองว่าตัดต่อแต่เพื่อนบ้านแถวนั้นก็ดันได้ยินเสียงนี้เหมือนกันนี่สิจึงลือกันไปว่าสิ่งที่เห็นอาจเป็นลาโรโรนาผีสาวร่ำไห้ตามตำนานเม็กซิโกที่น้อยใจสามีและแค้นหนักถึงขนาดสังหารลูกๆของตนเองเมื่อเสียชีวิตลงจึงกลายเป็นวิญญาณหิวโหยและยังวนเวียนเฝ้าตามหาลูกของตนเผยผลคำสาปจนถึงตอนนี้ยังคงเป็นปริศนาไม่มีใครทราบว่าสิ่งที่เห็นมันจริงหรือหลอกแล้วคุณล่ะถ้าเห็นมันกับตาจะอยู่หาคำตอบหรือจะเพ่งก่อนกัน ขอบคุณที่รับชมวิดีโอถ้าคุณอยากอร่อยจุใจกับ TopSibBox ชมใหม่เต็มไปด้วยขนมแสนอร่อยสั่งซื้อได้ที่ไลน์นี้นะคะบาย